บอกคำรักวันนี้ด้วยความดีที่ผ่านมาต้องอำลาจากกันแสนอาลัย
ประวัติ นายเจนวิทย์ เจนนาวิน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลสอง เมืองเก่าวิทยา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ณ บ้านเลขที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ทับหก ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของคุณพ่อโสพล เจนนาวิน และคุณแม่สำราญ เจนนาวิน สมรสกับนางนิตยา เจนนาวิน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนเทศบาลสี่ อมรสะเพียรชัยอุทิศ มีบุตรสองคนคือ นายณัฐดนัย เจนนาวิน และนายณัฐพงษ์ เจนนาวิน สำเร็จการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาเขตบางแสน จังหวัดชลบุรี และปริญญาโท ครุศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวิทยานารี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนเทศบาลสี่ อมรสะเพียรชัยอุทิศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสี่ อมรสะเพียรชัยอุทิศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสาม ปรางกู่วิทยาคาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง เมืองเก่าวิทยา จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบสาม ปี ห้า เดือน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจจากคุรุสภา จังหวัดชัยภูมิ คือ รางวัลครูผู้สอนที่ปฏิบัติงานมีผลงานดีเด่น ระดับมัธยมศึกษาและรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี รางวัลจากเทศบาลเมืองชัยภูมิคือ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น และรางวัลผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ ได้รับเหรียญ เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช
หกสิบปีตรากตรำงานการหมุนเปลี่ยน สู่เกษียณมุทิตาสง่าสม อุทิศจิต วิญญาณชื่นชม เพื่อพบบ่มอุดมการสารความดี ผลงานเด่นเห็นประจักษ์เป็นหลักฐาน มุ่งพัฒนาหน่วยงานชาญวิธี ครองคนนำส่งเสริมความสามัคคี คุณธรรมมีตามหลักการครองงานการครองตน ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเพียรสรรสร้างมันในสัตว์อย่างกล้าหาญ บริหารเยี่ยมสมสง่าข้าราชการ เพชรงามผ่านเจียระไนล้ำค่าดี ขอไต่ลัดจรัสนำทำรงฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์น้อมปรีดเปรมเกษมศรี ไทยเทวาอวยมงคลดลสิ่งดี จตุระ พิพรมี พิพัฒน์เท
ประวัตินางสุภาพรศรีพิรม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลสองเมืองเก่าวิทยา เกิดเมื่อวันที่สองธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ บ้านหนองบัว ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของคุณพ่อแปลก นอบไทย คุณแม่แสงจันทร์ นอบไทย สมรสกับนายประสาท ศรีพิรม มีบุตรหนึ่งคนคือ นางสาวธิดารัตน์ ศรีพิรม สำเร็จการศึกษาสูงสุดปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาเขตพละศึกษา บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านกลุ่ม คุรุประชาสามัคคี ตำบลหัวทะเล อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบสอง ปี สี่ เดือน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจจากคุรุสภาจังหวัดชัยภูมิ คือ รางวัลครูผู้สอนที่ปฏิบัติงานมีผลงานดีเด่น ระดับก่อนประถมศึกษา รางวัลจากเทศบาลเมืองชัยภูมิ คือ รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา และรางวัลครูมืออาชีพ ได้รับเหรียญ เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช
ดวงจันทราสุริยันยังพันเปลี่ยน เปรียบดังการเกษียณเวียนมาถึง คุณความดีที่สร้างมายังตราตรึง ด้วยจิตซึ้งจึงอาวรณ์ผ่านกลาง ครูสุภาพรศรีพิรมผู้ยืนหยัด มันในศาสตร์ปฏิญาณอย่างกล้าหาญ มุมานะ ในหน้าที่อย่างชำนาญ มากผลงานพัฒนาคนจนลือชา แสงทองส่องจรัสเรืองประเทืองกอง รุ่งเรืองรองเกียรติดำรงทรงคุณค่า สู้สั่งสอนด้วยจิตครูผู้เมตตา ปรารถนาดีต่อศิษย์อย่างทั่วกัน ขออำนาจคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงอวยชัยให้สุขสันต์ ประสบแต่สิ่งมงคล ทุกคืนวัน ชั่วนิรันดร์สุขสำราญเบิกบานใจ
ประวัติ นายชัยยง ศรีวรรณะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลสอง เมืองเก่าวิทยา เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ บ้านเมืองเก่า ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของคุณพ่อสนั่น ศรีวรรณะ คุณแม่สำริด เจริญชัย สมรสกับนางทับทิม ศรีวรรณะ มีบุตรหนึ่งคนคือ นายเอกชัย ศรีวรรณะ สำเร็จการศึกษาสูงสุดปริญญาตรี คุรุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเทศบาลสอง เมืองเก่าวิทยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ รวมระยะเวลารับราชการ สิบสอง ปี รางวัลแห่งความภาคภูมิใจจากเทศบาลเมืองชัยภูมิคือ รางวัลครูผู้สร้างคน รางวัลครูมืออาชีพ และรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช
เรือลำน้อย ลอยนาที ผ่านแดดฝน ไม่เคยบ่น ย่อท้อ ต่อลมหนาว ผ่านพ้นไปซึมซับรับเรื่องราว เวียนนืนคราวมีย่อท้อต่อชะตา ครูชัยยงผู้ที่รักในศักดิ์ศรี อุทิศพลีเพื่องานการศึกษา เทียนเล่มหนึ่งส่องสว่างทา ปัญญา ศิษย์ทั่วหน้าได้รู้เพราะครูเพียร อุทิศจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ หนทางไกลสอนศิษย์ประดิษฐ์เขียน ผ่านคืนวันทุ่มเทด้านการเรียน หลายรุ่นเปลี่ยนเทียนส่องพองอำไพ เมื่อถึงครา ลาจากไป ใจไว้วัน อยู่ด้วยกัน มาเนิ่นนานไม่ไปไหน ถึงวันนี้เหลือเพียงรัก ปักหัวใจ สานสายใยเทิดคุณค่า บูชาครู
ประวัติ นางจิราพรต่อบุญ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลสี่ อมรสะเพียรชัยอุทิศ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ บ้านศรีฐาน ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย เป็นบุตรของคุณพ่อสาลี ลีกระจ่าง และคุณแม่เดิม ลีกระจ่าง สมรสกับนายปรีชาต่อบุญ ข้าราชการบำนาญ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง มีบุตรธิดาสองคนคือ นางสาวชัญญนันท์ต่อบุญ และนายตะวันต่อบุญ สำเร็จการศึกษาสูงสุดปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในตำแหน่งครูระดับสอง โรงเรียนเทศบาลสี่ อมรสะเพียรชัยอุทิศ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบเก้า ปี สอง เดือน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น รางวัลครูดีเด่น รางวัลจากเทศบาลเมืองชัยภูมิคือ รางวัลครูดีในดวงใจ และรางวัลครูมืออาชีพ ได้รับเหรียญ เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ.
และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช
จิราภรณ์คือผู้ให้ ใจสุขสารเย็นสายทาน ช่ำสายลม พรมสายฝน อุ่นแสงทองสุริยา งามนายน แสนสมบูรณ์ พูนผลคน รักกัน ด้วยน้ำใจ ใสเย็น ฉันสายน้ำเมตตา ล้ำช่วยชี้ทาง ที่สร้างสรรค์ ชอบช่วยเหลือไม่เก่งยิ่ง แต่แบ่งปัน ใจดังจันทร์งามละมุน อุ่นละไม ปวงบุพภา มาลีวัน ร้อยพันสี ไม่หอมหวาน เท่าวจี ที่คานไข ด้วยไมตรีไพเราะ เพราะจริงใจ เสียงเรียกริ่ง เรียไรไม่ เปรียบปาน ชอบช่วยเหลือกูลเกื้อเอื้ออารี โลกขอสี จึงมีสุข ทุกสถานรักเพื่อให้ ยิ่งใหญ่ เหลือประมาณสุขสรานเมื่ออยู่ใกล้ ใจต่อบุญ
ประวัตินายสมพรพลสยาม เดิมดำรงตำแหน่งคนงานที่กองช่าง ด้วยความสามารถเฉพาะตัวด้านกรีฑา อดีตผู้อำนวยการสมบัติรักษาทรัพย์ จึงดำเนินการทำเรื่องขอตัดโอนไปดำรงตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็กอนุบาล โรงเรียนเทศบาลสี่ อมรสะเพียรชัยอุทิศ และได้มาปฏิบัติการสอนวิชาพละศึกษา ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ณ บ้านหนองหลอด ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของคุณพ่ออุทัย พลสยาม และคุณแม่ช้อน พลสยาม สมรสกับนางวราพร พลสยาม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลสี่ อมรสะเพียรชัยอุทิศ มีบุตรสองคนคือ นายกรีธาพลสยาม และนางสาววันวิสาพลสยาม สำเร็จการศึกษาสูงสุดปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาพละศึกษา สถาบันราชภัฏนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบเจ็ด ปี สิบ เดือน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจจากจังหวัดชัยภูมิคือ ผู้ฝึกสอนนักกรีฑายอดเยี่ยม จากเทศบาลเมืองชัยภูมิ คือลูกจ้างประจำดีเด่น ครูผู้ฝึกสอนดีเด่นด้านกรีฑา ครูผู้สร้างคน ครูมืออาชีพ และผลงานอันเป็นที่ประจักษ์สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน เทศบาล และจังหวัด คือด้านกรีฑา ได้ฝึกสอนนักกรีฑา เข้าร่วมแข่งขันได้รับรางวัลทั้งระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ
ครูสมพรพลสยามนามกึกก้อง ดังแสงทองฉายใจไม่ดับสูญ ครูลูกหม้อทอสีผู้ค้ำจุน คลักคลุกฝุ่นฟันฝ่านานับการ ครูพละผู้ปลุกปั้นพลังแกร่ง นำแสงแห่งกรีธาพาชายชาญ สร้างคนดีสร้างคนเด่นให้เชี่ยวชาญ มีอาชีพมีการงานไม่อับจน ยึดถือเหงื่อคือน้ำมนต์ให้ผลเลิศ นำให้เกิดสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล น้ำมนต์รดรดเท่าใดไม่ช่วยคน จนกว่าตนจะมีเหงื่อเมื่อทำจริง จงรักเหงื่อเชื่อมั่น บากบั่นเถิด หน้าที่เกิดสมบูรณ์ดีมีผลยิ่ง เป็นพระเจ้ามาช่วยเราอย่าประวิง จะเป็นมิ่งขวัญแท้แก่ทุกคน